เอฟ ซี เรื่องอาจารย์ยงกับผีมะนาวมาแล้วค่ะ โอ้ยต้องหั่นมะนาวต้องหั่นมะนาวพรุ่งนี้จะต้องทำส้มตำขี้เกียจหั่นพรุ่งนี้โอ้ย หั่นมะนาวของข้าทำไม นั่นมันมะนาวของข้า หั่นทำไม หยุดหั่นมะนาวดีกว่า ไม่หั่นก็ดีแล้วข้าไปก่อนนะ ไอ้น้องวันนี้เราต้องมาปราบผีกัน ปราบผีตัวนี้แต่เราต้องไปบอกเขาก่อนว่าเขาเจออะไรมั่ง จะไปปราบผี โอ้ ปราบผีปราบผี อาจารย์เอ้ย จะปราบผีแล้วก็ไม่บอก อาจารย์ยงนะอาจารย์ยง โห จะปราบผีอย่างนั้นเหรอผีอะไรอะที่เขาบอกมา ผีมะนาวน่ะ ผีมะนาวจริงด้วยเหรอ ผีมะนาวเขาว่ากันว่ามันน่ะนะแย่ที่สุดเลย มันนะถ้าใครหั่นมะนาวแม้แต่ลูกหนึ่ง พวกเขาตายกันหมด พวกเขาจะจะโดนหลอกทุกวี่ทุกวัน รู้ไหมว่าทำไมเพราะเขาเป็นผีมะนาวใช่ไหมเขาสิงอยู่ในต้นมะนาว อย่างนี้นี่เอง ทำไมอาจารย์คงถึงต้องปราบ แต่ฉันไม่รู้นะว่ามันสวยไหมถ้ามันสวยฉันจะ เข้าไปจูบเลย เฮ้ยอาจารย์คง ใช่สิอาจารย์ยง ทำไมพูดแบบนี้เนี่ยโลกจิตสมัติ คุณมาติการครับ ว่าไงคะ เมื่อวานตอนกลางคืนนะคะฉันอะ หั่นมะนาวอยู่ดีๆผีมันก็มาค่ะใส่ชุดสีเขียวเขียวไปทั้งตัวเลยนะคะ สวยมากด้วยนะคะ คือมันน่ากลัวมากเลยนะคะ เวลาหั่นมะนาวทีไรก็มาทุกทีเลยค่ะ อ่า งั้นเหรอครับ เอาละครับงั้นเราเริ่มแผนการ ทำร้ายผีกันดีกว่านะครับ อ่ะอ่ะจ้าจ้า งั้นคุณก็ต้องหั่นมะนาวนะครับแต่ว่าและผมจะปาดให้เองให้เขาลงในไห อ่าจ้าจ้าจ้า ห้าสวยอาจารย์คงจะจะพาไปทำบาลยาใช่ไหมครับใช่ใช่ ว่าแล้วว่าแล้ว อาจารย์จะเป็นแบบนี้ ต้องหั่นมะนาวอีกต้องหั่นมะนาวอีกอันนี้ หั่นแล้วหั่นแล้ว ต้องหั่นอีกแล้วสินะ ทำไมมีคนเห็น มาแล้วหั่นมะนาวอีกแล้วใช่ไหม ฉันจะสั่งสอนเธอ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ สวยมากเลยอะ สวยมากเลยอ่ะ อาจารย์ขออาจารย์ยง สวยมากเลยเอามาทำภรรยานะจ๊ะ ทำไมฉันไม่ใช่ภรรยาของเธอ มาเร็วมาเร็วเราจะกลับไปอยู่ในนี้ด้วยกัน อาจารย์ ทำไม และละครสั้นเรื่องอาจารย์ยงกับผีมะนาวก็ได้จบลงแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย